Thank you for attending today's
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
Will you please welcome our visitors Chelsea
GOTJISIRI Channel ครับนำท่านผู้ชมทุกท่านชมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนัดที่
and Tottenham Hotspur?
สิบแปด ของฤดูกาลนะครับ เกมบิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์นี้ครับ
Here is the Tottenham Hotspur lineup.
เป็นเกมลอนดอนดาร์บี้แมตช์ครับ Tottenham ฮอตสเปอร์ครับเล่นที่
Number four, Toby Alderweireld. Number five,
Tottenham ฮอตสเปอร์สเตเดียมต้อนรับการมาเยือนเชลซี
Jan Vertonghen.
ในส่วนของการบรรยายท่านผู้ชมอยู่ผมก็จินะครับทำหน้าที่เป็นผู้บรรยายนะครับ
Number fifteen, Eric Dier. Number seventeen,
ตารางคะแนนตอนนี้ครับเชลซีที่สี่
Moussa Sissoko.
สเปอร์ที่ห้านะครับ
Number twenty-seven, Luca.
แต้มห่างกัน สาม คะแนน เชลซี
Number seven,
ยี่สิบเก้า สเปอร์ ยี่สิบหกนะครับ
Heung-min Son. Number twenty,
เกมนี้ครับถ้าสเปอร์ชนะได้ก็จะแซงเชล
Dele Alli.
ซีนะครับ
And number ten, Harry Kane.
ซึ่งก่อนหน้านั้นนี่ต้องลุ้นว่าแมนยูเนี่ยจะชนะวัตฟอร์ดได้หรือเปล่าครับ เพราะว่าแมนยูอยู่ที่ หก มี ยี่สิบห้า คะแนนนะครับ ซึ่งจะแข่งก่อนคู่นี้นะครับ สำคัญครับทั้งสองทีมครับ เพื่อลุ้นพื้นที่ top four ครับ แล้วก็เกมนี้สเปอร์ครับกุนซือปัจจุบันก็คือโชเซ่ มูรินโญ่นี่มาเจอทีมเก่านะครับ ก่อนหน้านั้นเจอทีมเก่าไปแล้วก็คือแมนยูนะครับและซึ่งแพ้ไป สองหนึ่ง มาดูสิบเอ็ดตัวจริงครับ เริ่มฝั่งสเปอร์ครับผู้รักษาประตูเป็นปาโลกัสซานิก้าครับแผงหลังก็มีแซคโอเรเยเดวิสันซันเชสโทเบียเดเวลยานเฟตองเกนแดนกลางเอริกไดเออร์บุซาซิโกลูคัสโมไลเดอาลีซองโฮเมนเป็นกลางรุกและหน้าเป้าใช้แฮร์รี่เคนนะครับก็มาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ ส่วนเชลซีครับผู้รักษาประตูเป็นเกปาอาริซาบราก้าครับแผงหลังก็จะมีเซซ่าอาร์ส กิเวต้าเคิร์สโซ
Thank you.
มา
Enjoy the game.
บิยาโกโทโมริเอเมอร์สันแดนกลางเป็นเอ็นโกโลกองเต้คู่กับมาติโอโควาซิสวิลเลียนเมสันเมาส์คริสเตียนพูลิสิตเป็นกลางรุกและหน้าเป้าใช้แทมมี่อับราฮัมครับตำแหน่งการยืนคล้ายๆกับสเปอร์เลยครับระบบเดียวกันด้วยคือ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับเดี๋ยวต้องดูกันอีกทีว่าเป็นอย่างไรอาเกมเริ่มคู่นี้ครับลอนดอนดาร์บี้ว่าจะจบอย่างไรอ่ะครับก่อนจะชมเกมคนนี้ครับขอบคุณสปอนเซอร์ของเราก่อนนะครับกับ ห้า จี Bet King ครับ add ไลน์ไปที่ แอท ห้าห้า จี bet ครับตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับกับบริการโบนัสเกมกีฬาที่เยอะที่สุดณขณะนี้นะครับ สนใจก็ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับความสัมพันธ์คู่นี้ก็คือพื้นที่ top four แล้วครับแต่ว่าลุ้นสนุกเลยนะครับคะแนนไล่เรียกกันเลยอ่าเปิดมาวิลเลียนหกล้ำหน้าก่อนแล้วครับวิลเลียนอือหือขึ้นแม่ถ้าล้ำก็ตรงบริเวณขานี่แหละครับดูลำตัวเหมือนจะยืนเท่าๆกันเลยนะครับ อาซิเวต้า วิลเลียนทางขวานะครับ วิลเลียนเปิดข้ามมาบอลยังไม่ออกครับพูลิซิชมงตั้งมาให้อับราฮัม โอ้โหจะคืนโอ้โหกลายเป็นออกข้างไปเลยครับแม่คืนแรงเหลือเกิน ฤดูกาลที่แล้วเจอกันสี่ครั้งเลยนะครับ แบ่งเป็นในพรีเมียร์ลีกสองครั้งแล้วก็คาราบาวคัพสองครั้งนะครับ คาราบาวคัพนี่เป็นรอบรองชนะเลิศนะครับ ล้ำหน้าชัดเจนครับ ก้าวขาออกไปก่อน แต่ถ้าในลีกนี่คู่ คู่นี้นะครับที่ บ้านของสเปอร์สเปอร์ชนะเชลซีได้ สามหนึ่งนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ย ฤดูกาลที่แล้วยังใช้เอ่อ เวมบลีย์นะครับเป็นสนามเช่าของสเปอร์ ปีนี้ก็มาใช้สนาม Tottenham สเปอร์ อย่างเป็นทางการนะครับ ไดเออร์หวดโอ้โห หลุดกรอบออกไปครับลูกยิงของเอริกไดเออร์โอกาส โต้กลับกลับมาครับของทาง Tottenham สเปอร์ครับ กดไม่ลงครับ ส่วนคาราบาวครับนี่ก็ชนะ หนึ่งศูนย์ ครับ ส่วนที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นี่ก็ ต้องบอกว่าบ้านใครบ้านมันนะครับถ้าในลีกก็เชลซีชนะสเปอร์ สองศูนย์ นะครับ ถือว่า วันนี้เจอกันหลายสนุกเมื่อนั้นแหละครับแต่วันนี้ติดครอสซูมาเอเมอร์สันวาสิตย้อนมาที่เอเมอร์สันครับโพลิซิส เอเมอร์สัน จิ้มมาให้โควาซิสโพลิซิสเอเมอร์สันมาโควาซิส ข้ามเปลี่ยนแกนมาที่วิลเลียนโดนดักโดยเฟตองเกน อันเดเบเรล ไดเออร์ครับ คอมาซิโซโก้เดเรอาลี โลคัสมูรา จ่าย ลึกครับติดคอสซูมา บอลที่อาร์สกิเวต้าเมาส์ มาที่วิลเลียนย้อนไปที่อาร์สกิเวต้า วิลเลียน วิลเลียนบอลไต่ริมเส้นยังไม่ออกครับวิลเลียนวิลเลียนเปิดเปิดมาที่อับราฮัมไม่ถนัดนะครับแล้วอัลเวเรลเคลียร์ออกมาเมาส์ โควาซิส หาพื้นที่แล้วเมาส์มาซ้ายที่ภูริสิเปิดมาโอ้โหได้โขกโดยกองเต้แต่ล้ำหน้าก่อนครับ แม่ถือว่าทำกันสวยเลยครับจังหวะนี้ของทางเชลซีแต่ล้ำก่อนครับจังหวะออกตัวของภูริสิตอืม แม่เหลื่อมครับ เรื่องตัวเท้าซ้ายของภูริสิตนะครับอ่า กาซานิก้าก็เปิดไม่แม่นครับบอลของเชลซี เอเมอร์สัน ตามไปที่โทโมริ โพลิซิส เมาส์ เมาส์ไปเองครับเมาส์ แล้วไหล ติดอันเดอร์เบเรลครับมาที่แฟตองเกน ครึ่งชั่วโมงแรกผ่านครับยังศูนย์ศูนย์ ซองฮุมิน ซิโซโก้ กลับไปที่ซองฮุมิน ไปเองครับแม่แต่ว่าไม่ผ่านอาสเวต้า มาที่วิลเลียน อับราฮัม กองเต้ครับมาที่วิลเลียนกลับมาที่กองเต้ กองเต้ไหลแล้วครับที่เมสันเมาส์เมสันเมาส์เมาส์หาหาแต่ว่าไปเข้าเหลี่ยมอันเดอร์เวเรลก็มาแย่ออกมาได้โซมิน เดลารี่ครับซอนปล่อยให้แฟตองเกนกลับมาที่ซอน เซโซโก้ ไดเออร์ โอกาส ยังไม่มีทั้งคู่นะครับมาถึงตรงนี้ แต่ว่าเกมเดินเร็วครับเดลอารี่ อารี่แม่ไปเข้าทางโควาซิสเอเมอร์สัน ดูเชลซีจะสวนครับโพลิซิส ติดซิโซโก้แล้วกระจกมาอับราฮัมตัดได้ครับเมาส์ อับราฮัมทางขวากองเต้กองเต้ไหลแล้วครับไปที่วิลเลียนวิลเลียนทางขวาวิลเลียนวิลเลียนโยกเข้าในวิลเลียนแล้วปล่อยให้เอ็งโกลกองเต้โอ้โห สุดสวยนะครับตัวเอ็งโกลกองเต้หนึ่งศูนย์ครับเชลซีขึ้นนำโอ้โห โอ้นี่เป็นนักเตะสารพัดประโยชน์จริงๆครับเอ็งโกลกองเต้ครับโอ้รุกก็ได้รับก็ดีครับโอ้โห โอ้ยิงอย่างสุดสวยเลยครับเอ็งโกลกองเต้หมดสิครับปาโลกัสซานิก้าดูกันอีกครั้งครับดูทางขวาวิลเลียนกระชากเข้าใน ข้างในแล้วกองเต้เติมโอ้โหยิงผ่านโคเซนโตของทางสเปอร์ครับ บอลเหมือนจะชนเสาด้วยนะครับ ชนเสาเข้าครับนี่ครับโอ้โห สะใจแล้วครับแฟรงค์ลัมพาร์ด ว่า เมื่อก่อนนึกถึงตอนที่ โจเซ่มูรินโญ่คุมเชลซีเนี่ยแลมพาร์ดก็เป็น เป็นนักเตะของเชลซีนะครับ นะ
Goal for Chelsea, number seven, N'Golo Kante.
วันนี้กลับมาในฐานะกุนซือครับแลมพาร์ด ตอนที่อยู่กับมูรินโญ่เนี่ย มูรินโญ่เป็นบอสนะครับ แลมพาร์ดเป็นลูกทีมของ โจเซ่มูรินโญ่ แต่ตอนนี้ทีมของแฟรงค์แลมพาร์ดนำไปก่อนครับ
The fourth official has indicated there will be a minimum of three minutes of added time.
ทดสามนาที หาเชลซีจะ สวนแล้วครับเอเมอร์สัน แตะหนี ย้อนกลับมาให้โพลิซิส ติดเซตโอริเย โพลิซิสย้อนกลับมาครับเอเมอร์สัน เข้ากลางมากองเต้โควาซิส ไม่ผ่านไดเออร์ แล้วจบครึ่งแรกครับโอ้โหเป็นครึ่งแรกที่ สนุกเลยนะครับ เป็นฝั่งผู้มาเยือนอย่างเชลซีครับออกนำไปก่อนครับจากเอ็นโกโลกองเต้ลูกยิงอย่างสุดสวยเลยนะครับทำให้เชลซีบุกมานำสเปอร์ หนึ่งศูนย์ นะครับ ช่วงพักครึ่งครับ ไปขอบคุณผู้สนับสนุนสปอนเซอร์หลักของช่องเราก่อนครับกับ ห้า จี Bet King ครับ แอดไลน์ไปที่ แอท ห้าห้า จี bet ครับ ตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับกับบริการโบนัสเกมกีฬาที่เยอะที่สุดณขณะนี้นะครับ นี่คือไฮไลท์ในครึ่งแรก โอกาสของสเปอร์ก่อนครับโดยเอริกไดเออร์แต่ว่าแม่เปิดหน้าเท้าเยอะไปครับกดไม่ลง บอลเหินข้ามคานนะครับ แล้วจังหวะประตูขึ้นนำของเชลซีดูวิลเลียนลากตัดเข้ามาครับแล้ว วิลเลียนเนี่ยไม่จับเลยครับโอ้กดเต็มๆครับด้วยเท้าซ้าย บอลชนเสาเข้าเลยครับโอ้โห แลมพาร์ดเฮก่อนครับ ครึ่งแรกสเปอร์ศูนย์เชลซีหนึ่ง อ่าท่านผู้ชมครับมาที่ Tottenham ฮอตสเปอร์สเตเดียมกันต่อครับ ชมเกมในครึ่งหลังระหว่าง Tottenham ฮอตสเปอร์กับเชลซีครับ ครึ่งแรก เชลซีนำก่อน หนึ่งศูนย์ นะครับประตูขึ้นนำจากเอ็งโกโลกองเต้ อาร์ซิเวต้า กองเต้ หลอกได้กองเต้พามาให้เมาส์มาที่อับราฮัม อับราฮัม เปิดติดดาวิสันซานเชสออกหลังแล้วครับลูกเตะมุมของเชลซี ลุ้นเอาประตูที่สองครับของเชลซี วิลเลียนครับจะเป็นคนเปิด หาสัญญาณมาครับวิลเลียน วิลเลียนเปิดแล้วติดดาวิสันซานเชสโพลิสิตมงดักมาโพลิสิตได้อยู่ครับโพลิสิตให้มาที่เมสันเมาส์ อาร์สวิเกตา แล้วซัดเลยครับ <laughs> เข้าซองกัสนิก้า ถือว่าได้จบแล้วครับของเชลซี แล้วกาซานิก้าออกบอลมาครับเคนมองคืนมาเดเรอาลี ซองมิน ซอนไปกว่าอาริเย ย้อนมาที่ซิโซโก้ เข้ากลางครับเดเรอาลี ซองมินไหลนะครับมาที่เฮริเคนเคนไม่ผ่านโทโมริแล้วครับ เมสันเมาส์มาที่โพลิสิตอาครับเชลซีจะสวนบ้างเมสันเมาส์ให้โพลิสิต โพลิสิตมีพื้นที่ครับทางซ้ายโพลิสิตโพลิสิตไปแล้วเข้าในกรอบเขตโทษโพลิสิตรู้ว่าโพลิสิตเลือกยิงเองชนเสาซับได้ครับ สองศูนย์ โดยเมสันเมาส์โอ้โหโอ้ต้องชมความสามารถของคริสเตียนโพลิสิตจริงครับแม่โอ้เขาน่าจะเป็นคน ใส่สกอร์ครับโอ้แต่สุดท้ายเป็นเมสันเมาส์ครับ โอ้โพลิสิตยิงชนเสาแล้วมาเอาทางเมสันเมาส์ครับโอ้โห เซ็งเลยครับกัสนิก้า สองศูนย์ แล้วครับดูครับพูลิสิตลากมาโอ้โหมุมแคบโอ้แกอุตส่าห์ยิงเลยครับ โดนบอลโดนเสาแล้วโล่งๆเลยครับโอ้โหไปเข้าทางเมสันเมาส์แบบนี้ก็ไม่เหลือแล้วครับ โอ้โห ได้เฮอีกรอบครับแฟรงค์ลัมพาร์ด ขึ้นมานาทีที่ห้าสิบแปดครับ เมสันเมาส์ยิงให้เชลซีหนีสเปอร์เป็น สองศูนย์ เกมล่าสุดที่สเปอร์บุกมาชนะ เออขออภัยเชลซีบุกมาชนะสเปอร์เนี่ย ย้อนไปเมื่อ ยี่สิบ สิงหาคมปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ เกมนั้นเชลซีชนะสเปอร์ สองหนึ่ง อืมเสียบอลอยู่แล้วครับสเปอร์อาร์พูลิซิส ทางซ้ายพูลิซิสไม่ผ่านเซโรเยอ้าว ผู้ตัดสินเป่าว่าพูลิซิสฟาวครับ เปลี่ยนแล้วครับ ตังกี้อินโนเบเล่ครับลงไป ส่วนเชลซีเป็นรอสบัคลี่ครับมันจะแทนเมสันเมาส์สเปอร์นี่เอ็นโนเบเล่ไปแทนเอริกไดเออร์นะครับ โรสเบล่า เคนเอเดอารี แล้วจ่ายไม่ทะลุครับติดโทโมริเอเมอร์สันย้อนมาโทโมริ กลับไปที่เกปา อาร์ซิเวต้า มาที่กองเต้ครับอาร์ซิเวต้าเอกโรกองเต้ บาร์คลีย์ครับวิลเลียน บาร์คลีย์อ้าวจ่ายติดซิโซโก้ครับ บอกของสเปอร์บ้าง ซิโซโก้เดลอารี เอ็นดอเบเล่ เอ็นดอเบเล่เปิดติดโควาซิชอืมฉลับยังดีครับเคนเก็บได้แฮร์รี่เคน เคน เลือกขวาเป็นโอริเยเปิดมาได้โขกโดยลูคัสมูล่าแต่
Substitution for Tottenham Hotspur coming off the pitch,
กดไม่ลงครับลูกโมงของลูคัสมูล่านี่ได้ขึ้นคนเดียวนะครับ
number twenty,
แต่ว่า
Dele Alli.
แม่อาจจะ เหินไปหน่อยแล้วครับโอ้โห
Coming onto the pitch, number twenty-three, Christian Eriksen.
ยังตีไข่แตกไล่มาไม่ ได้
Substitution for Chelsea, coming off the pitch, number seventeen, Mateo Kovacic.
คริสเตียนเอริกเซนครับแทนเดเล่อาลี ครับ
Coming onto the pitch,
เปลี่ยนอีกคนครับของทางส เปอร์ส่วนเชลซีส่งทางด้านจอร์จินโญ่ครับแทนมาติโอโควาซิส
number five, Jorginho.
กองเต้ให้บาร์คลีย์ อาชิเวต้ามาที่วิลเลียนไม่ผ่านเอนโนเบเล่แล้วครับ ซองมินให้ซิโซโก้ เอริกเซน ลูคัสโมล่าโนเชลซีก็แพ็คเลยครับลูคัสโมล่าข้ามลึกไปถึงเกปาแล้วครับ อับราฮัมโอ้เชลซี มันจะมาอีกรอบแล้วครับเอเมอร์สัน ติดลูคัสมูล่าครับ ลูกทุ่มของเชลซี เปลี่ยนตัวคนสุดท้ายนะครับของเชลซีเป็นคารัมฮัสสันโอดอยครับแทนคริสเตียนพูลิซิชนะครับ โทโมริ กลับไปที่เอเมอร์สัน จอร์จินโย จอร์จินโยไม่ผ่านเอริกเซนนะครับ มาช่วยเกมรับครับเอริกเซนซานเชสไปที่โอเรเยเซเรเยจิ้มมาที่ซิโซโก้ สิบนาทีสุดท้ายแล้วนะครับสเปอร์ตามหลังอยู่สองประตูลูคัสมูล่า ย้อนมาซิโซโก้กลับไปที่ลูคัสมูล่า โอเรเยครับ ซิโซโก้ โอซาซิโซโก้ซิโซโก้พยายามแหวกแล้วไหลมา <laughs> ติดเคิร์กซูมามาเอริกเซนนี่เติมไปแล้วนะครับบอลไม่ทะลุ คอซูมาครับ ให้อาร์ซิยูตาวิลเลียน จอร์จินโย บาร์กลีย์ครับ ข้ามไม่ผ่านซองมิน เอตาเบเล่ซิโซโก้ ซิโซโก้มาที่เอริกเซน ออกซ้ายครับซองมิน ตวัดย้อนมาให้เอตาเบเล่แฟนตองเกน ไกวมาครับซองมิน ต้องเร่งนะครับสเปอร์ซองมิน ด้านซ้ายอ่ามีเวลามีเวลาเลือกไปเองสเปนไหลเลียดแล้วโอเอริกเซนเก็บ <laughs> ฉลับว่าแล้วคอซูมาก็ต้องเตะทิ้งออกข้างครับลูกทุ่มของสเปอร์ครับนาที
Substitution for Tottenham Hotspur coming off the pitch, number twenty-seven,
สุดท้ายแล้ว เปลี่ยนตัวคนสุดท้ายของสเปอร์ครับ
Lucas.
แฮร์รี่วิงส์ ครับแทนลูคัสมูรา
Coming onto the pitch, number eight, Harry Winks.
โอ้ตามหลังสองประตูนี้ ประตูไข่แตกต้องรีบมาแล้วครับเพราะว่าทดเวลานี่อาจจะทดไม่เยอะครับ โซมิน เปิด
The referee has indicated there will be a minimum of three minutes of added time.
เปิดมา ติดโทโมรินี่ครับทด สามนาทีเท่านั้นครับ แล้วบอลของเชลซีด้วยบัคลี่ย้อนมาเอเมอร์สัน ฮัสซันโอดอยครับ โทโมริ เอเมอร์สันครับแหมแล้วเคาะไปเข้ามาครับของเชลซี โอดอยครับย้อนมา บัคลี่ให้ฮัสซันโอดอยรอดบัคลี่อีกครั้ง นี่แหละครับโอ้โหจบเกมครับ Tottenham สเปอร์ครับแพ้คารังต่อเชลซีครับศูนย์ประตูต่อสองครับ ก็มาลุ้นกับของจริงครับ อย่าดราม่ากันนะครับนี่เป็นแค่ในเกมเท่านั้นนะครับ แฟนไก่แฟนสิงห์ครับ ก็ของจริงนี่วันอาทิตย์ที่ยี่สิบสองธันวาคมนะครับ เวลาห้าทุ่มครึ่งนะครับก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ ก่อนจะ ลากันไปครับขอบคุณสปอนเซอร์ของเรานะครับกับ ห้า จี Bet King ครับ แอดไลน์ไปที่ แอท ห้าห้า จี Bet นะครับตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับกับบริการโบนัสเกมกีฬาที่เยอะที่สุดณขณะนี้นะครับ ในส่วนของการบรรยายครับ ก็จินครับลาท่านผู้ชมไปเลยนะครับ แล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่อง GOTJISIRI Channel ด้วยนะครับผม กด Subscribe นี่ก็อย่าลืมใส่กระดิ่งติ๊งๆด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดในคลิปถัดไปนะครับ เวลาผมอัพลงนะครับ เอาครับลาท่านผู้ชมไปเลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามครับ รวมถึงคอมเมนต์นะครับ ติชมคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับเอาละครับ ลาไปเลยนะครับ สวัสดีครับ